ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารของคนไทยแห่งแรก ตั้งโดยพระบรมราชานุญาตในพุทธศักราช 2449 โดยพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ทรงริเริ่มกิจการทดลองขึ้น ชื่อ Book Club เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2447 ต่อมากิจการประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี จึงทรงสนับสนุนการจัดตั้งธนาคารอย่างเป็นทางการ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้ง บริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2449 และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราอาร์มแผ่นดินเป็นตราธนาคาร ต่อมาในรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ยกเลิกตราอาร์มแผ่นดิน และใช้ตราครุฑพ่าแทน ไทยพาณิชย์จึงเป็นธนาคารที่ใช้ครุฑพ่าเป็นแห่งแรก และเป็นธนาคารเพียงแห่งเดียวที่ใช้ข้อความกำกับว่า ตั้งโดยพระบรมราชานุญาตตั้งแต่นั้นมา ธนาคารย้ายที่ทำการจากอาคารบุ๊คคลับ ตำบลบ้านหม้อ มาที่ตำบลตลาดน้อย ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และต่อมาในปี 2455 ได้ริเริ่มให้บริการสาขาเป็นครั้งแรก ไปยังย่านธุรกิจและภูมิภาค เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของชาวไทย ในปี 2482 รัฐบาลมีนโยบายเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย บริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด จึงเปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด นับแต่นั้นมา